การที่จะไปโรงพยาบาลเนี่ยมันค่อนข้างจะยาก แล้วมีช่วงโรคระบาดด้วยก็ไม่ค่อยอยากจะไป ก็คือมีบริการแบบนี้มา ดีชอบมากเลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ยุทธนาสวนศักดิ์โกศลนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาเก้าแอร์พอร์ต ก็เป็นประจำทุกปีนะครับ ปกติที่จุฬาเก้าแอร์พอร์ตเราเนี่ยในเดือนเมษายนนะครับเรามีโครงการอยู่แล้วนะครับ ที่ เรียกว่า Home Healthcare คือส่งหมอถึงบ้านนะครับ ในปี ปีผ่านๆมาเนี่ยช่วงเมษาพฤษภาเนี่ย ผู้รับบริการหรือคนละแวกแถวนี้นะครับ ก็จะไปเที่ยวกันต่างจังหวัดลายาวเลย ก็จะมีผู้สูงอายุหรือผู้ที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ หรือผู้ที่มีโรคประจำตัวก็อยู่บ้าน เราก็มีบริการ Home Healthcare คือส่งหมอถึงบ้านไปดูแลให้ หรืออีกโครงการหนึ่งในเดือนเมษาพฤษภาที่เราเคยทำมาก่อนเนี่ยก็คือว่า ฝากคนที่ท่านรักไว้กับโรงพยาบาลนะครับเหมือนกับฝากบ้านไว้กับโรงพักครับ เราก็มีโครงการนั้นอยู่นะครับ เพื่อช่วยดูแล พอดีปีนี้เนี่ยเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ เราก็มีโครงการอันนี้แล้วก็ปรับโครงการนี้ใหม่ ทางโรงพยาบาลจุฬาเก้าแอร์พอร์ตเนี่ยเราได้มีการปรับปรุงเรื่องเกี่ยวกับ การดูแลให้ผู้รับบริการเข้ามาอย่างปลอดภัย เข้ามาโรงพยาบาลแล้วปลอดภัยทุกคน เรามีการแบ่งแยกโซนในการดูแลผู้ป่วย นะครับ แต่ก็ยังมี ผู้รับบริการบางท่านที่ยังไม่อยากจะมาโรงพยาบาล นะครับ แต่ก็อยากจะพบแพทย์ บางคนมีญาติผู้ใหญ่เป็นโรคเรื้อรังก็ไม่อยากจะพาญาติผู้ใหญ่มาโรงพยาบาล แล้วก็มีไข้หวัดหรือเจ็บคอหรือเป็น ไม่สบายอยู่ที่บ้าน บางติดเตียงต้องใช้เครื่อง ช่วยหายใจต้องใช้เครื่องดูดเสมหะหรือ จะต้องเปลี่ยนสายสายยางท่อปัสสาวะนะครับ ปีนี้เนี่ยเราจัดพิเศษคือเรามีหมอไปกับที่รถพยาบาลด้วยแล้วครับด้วยครับก็เป็น Home Healthcare ที่เต็มรูปแบบนะครับ ไปฉีดวัคซีนตามกำหนดของแพทย์ที่กำหนดไว้ให้กับผู้รับบริการที่มีลูกอยู่ที่บ้าน หรือตัวผู้ป่วยเองที่ต้องการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ เพราะนี่ก็เป็น ฤดูที่จะมีไข้หวัดใหญ่ระบาดอีกแล้ว ฉะนั้น ผู้รับบริการทุกคนเนี่ยก็กำลังกลัวว่าเออถ้ามีไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะแยกจากไข้โควิดยังไงอีก เราก็มีบริการฉีดวัคซีนถึงบ้านนะครับ นอกจากนี้แล้วเราจะมีนักกายภาพบำบัดไปดูแลให้ถึงบ้านนะครับ อีกทั้งมีแพทย์เดินทางไป เจาะเลือดนะครับ ถ้ามีเป็นเบาหวานหรือเป็นโรคบางชนิด หรือ เป็นไข้เจ็บป่วยเฉียบพลันที่ต้องเจาะเลือดนะครับเราก็จะเจาะเลือดและเก็บปัสสาวะมาตรวจที่โรงพยาบาล แล้วก็จะมีวิดีโอคอลนะครับเป็น telemedicine จากคุณหมอนะครับ ให้คำแนะนำแล้วก็จัดส่งยาตามที่ได้รับการวินิจฉัยนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยโครงการใหม่ล่าสุดของเราเนี่ย เราก็ยังมีการส่งอาหารด้วยนะครับ จาก ฟู้ดเฮาส์ของเราซึ่งเป็นอาหารเฉพาะโรคแล้วก็อาหารทางสายยาง ซึ่งอาหารทางสายยางนี่ต้องเตรียมอย่างสะอาดนะครับ เราก็จะ นำไปให้กับผู้ป่วยหรือผู้รับบริการที่ต้องการอาหารทางสายยาง หรือจัดส่งทางไปรษณีย์ด้วยนะครับ ก็เป็น Home Delivery ของอาหารทางการแพทย์ แล้วก็อาหารสุขภาพ แล้วก็อาหารทางสายยาง แล้วก็สามารถ take away ได้นะครับ แต่ถ้ามาโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้า แอร์พอร์ตรับรองปลอดภัยครับ เพราะเรามีการทำความสะอาด แล้วก็จัด physical distancing นะครับ แล้วก็จัดการใส่หน้ากากทุกทุกคนที่เข้าสู่โรงพยาบาล มีการจัดแยกผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อทางเดินหายใจอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะมาโรงพยาบาลหรือจะอยู่ที่บ้าน เราก็จะดูแลท่านให้แบบรวดเร็วปลอดภัยนะครับ โดยการส่งหมอถึงบ้านด้วยครับครับสำหรับผู้ที่สนใจจะใช้บริการของเรานะครับ โทรที่เบอร์ติดต่อเรานะครับ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า หก หก ศูนย์ นะครับ เรายินดีไปให้บริการนะครับ ถึงแม้อยู่ในกทมเองก็ก็ตามนะครับ เราก็ยินดีให้บริการขอบคุณมากครับ
ค่ะ ก็เป็นคนไข้นอนที่เตียงติดเตียงนะคะ เป็นคนไข้เอ่อฟอกเลือดค่ะ ค่ะแล้ววันนี้เราก็มาเยี่ยมดูอาการทั่วไปนะคะว่าอาการเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีบางทีก็มีเจาะเลือดนะคะ มารับบริการเจาะให้ที่บ้านนะคะ แล้วก็มีฉีดวัคซีนต่างๆค่ะ เช่นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ค่ะ ก็มีมีหลายแบบนะคะ มีแบบคุณหมอมาตรวจที่บ้านก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นแบบพยาบาลมาก็ได้ แล้วก็ video conference กันก็ได้ค่ะ หรือว่าจะแค่มาเจาะเลือดแล้วก็กลับไปดูแลบให้ที่โรงพยาบาลก็ได้ค่ะ ก็ดีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มีปัญหาเรื่องโควิดด้วยก็ผู้ป่วยเรื้อรังก็อาจจะไม่ค่อยอยากเดินทางไปที่โรงพยาบาลเท่าไหร่อะค่ะ เราก็มาบริการตรวจให้ที่บ้านนะคะ ก็ป้องกันการติดเชื้อไปในตัวค่ะ ก็ปลอดภัยนะคะ มีคุณหมอมา มีพยาบาลมานะคะ แล้วก็เรื่องแลบไม่ต้องห่วง แล้วก็มีบริการเจาะแล้วก็ไปตรวจให้ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็หลีกเลี่ยงการเดินทาง บางคนไข้บางคนเนี่ยอาจจะเดินทางลำบากนะคะ ต้องต้องยก ต้องใช้รถเข็น อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะหลีกเลี่ยงการเดินทาง หลีกเลี่ยงการยกคนไข้นะคะ แล้วก็สะดวกคนไข้ไม่ต้องติดเชื้อ ไม่ต้องไปเจอคนเยอะๆนะคะ
ก็เอ่อเนื่องจากคุณแม่ผมเคลื่อนย้ายลำบาก แล้วก็ เอ่อค่อนข้างจะมีโรคเยอะเงี้ยบางที การที่จะไปโรงพยาบาลเนี่ยมันค่อนข้างจะยาก แล้วมีช่วงโรคระบาดด้วยก็ไม่ค่อยอยากจะไปก็คือมีบริการแบบนี้มา ดีชอบมากเลยครับ มาทั้งให้คำปรึกษาให้เรื่องของยาก็มีมาบริการให้เป็นเป็นกันเองดี ชอบครับ ก็อืมถ้าเกิดว่าใครที่มีผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุหรือการเคลื่อนย้ายไป สถานที่โรงพยาบาลเนี่ยลำบากเนี่ยแนะนำว่าน่าจะมีใช้บริการนี้ครับ